สวดๆให้อายจ๋าแน่จ้า สวัสดีพี่น้องทางยโสธรจ้า น้องอาอายมาหาละเด้อ ฝากเป็นลูกเป็นหลานจากคนสองคนในได้อจ้า ขอเสียงคนมักม่วนแน่จ้า
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ จากพี่จากน้องมื้อนี้เจ้ายโสธรนะครับ
โลโลครับ ฝากพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจากสองคนครับ นี่คือน้องอาอายสกุณาพรลูกพ่อนกครับ พร้อมกับหนุ่มน้อยหน้ามนน้องดนธนาดลครับผม อันย่างไปหันบ่ได้เด้อครับ มันเป็นปองครับ ครับ
ย่างไปเดี๋ยวหัวสักลง
ย่างไปอีหลาที่หัวสักได้ครับ เอาคือได้กล้องเข่าหน่อยเถอะวะ จะโสทอดเข้าว่ากล้องเขาหน่อยขาแม่ได้ลูก
ซอม อันนี้บ่หน่อยเด้อจ้ะอันนี้
อีหลาที่ขายาบ่
ว้ายบ่ขายอ่ะ
<laughs> เออ ครับ ขอบคุณกองเขาหน่อยให้อีหลาป้าดโธมีแนวแต่งกินไปนำทางแล้วบัดนี้ย่ำเดินทาง คือคักแต่ว่า ขอสะเปียง ให้พร้อมติ
บ่จ้ะ
โอ้ยเนาะ <laughs> ขี้ที่กับเป็นมาได้พอสู้แถ เงืดให้เงืดขาด
เขาบ่ได้เอื้อนว่าขี้ที่จ้า
เคินมายังล่ะลูก
บ่มีเงิน
ประหยัดเป็น ประหยัดเป็นเป็นบอ
จ้า
จ้าประหยัดเป็นเกษตรน้ำว่าจังไหนครับ ลูกพ่อเล็กประหยัดเป็นให้เขาไปได้ไปครับนี่ ให้เขาไปได้ไป สิเปิดโชว์เหรอดิมาถือกล้องสับลาบคือแถบัดนี้พระเจ้าบ่คิดว่าตัวข่อยเขินบ่คือจังไหนไอคันหัวาเงินหลายปานนี้ยามผ้ามาแตะหมู่บ้านเหรอลูก ไม่หยัง <laughs> แลนเมียติ
บ่จ้ะ
ไม่หยังลูก
สมัครน้ำลาย
<laughs> นี่ก็เป็น
ลองเพลงห้อยกอดพี่ยอดด้วย
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้องอีกจักรอบก่อน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจากแม่แม่ FC ที่ยโสธรด้วยจ้า
ฝากผลงานเพลงอีหลาเนี่ยลูก
ฝากผลงานเพลงอีหลานด้วยจ้าชื่อว่าหลานงางามบ่จ้า
ถามพี่น้องดูมวนบ่ถามพี่น้องบ่ดูมวนบ่
เพลงอีหลามวนบ่จ้า
จะเป็นว่าเอาใจหลานเป็นเนาะ ขั้นเฉียวพี่น้องจะโสขอเสียงจากบาทได้เร็ว อ่อนซ่อนครับฝากหลานสาวกับหลานชายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวยโสธรได้เด้อครับเด้อนะครับมื้อนี้ฝนกับสิลินซ้ำนี่แหละครับหลักการที่เศร้าไปโลดดอก แม่แรงขึ้นเวทีแล้ว
ฝนลิ้นซ้ำใดฝนตกซ้ำใดหนูก็สู้
โอ้สู้สู้บ่ลูก
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ